สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่จะเป็นชุดเอลซ่าแบบใหม่นะคะ มีชุดตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ อยู่ในนี่ อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวชุดนะคะ ชุดอันละ600 บาทค่ะ มีเด้ ว่ามีหยัง นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใส่ไปงานแต่ง ใส่ไปเที่ยวก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นไซส์
ไซส์อะไรครับ
ใช้ 6 ค่ะ
อ๋อ
ไซส์ 6 จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ใส่แล้วเป็นยังไง
ใส่แล้วสวย
โอ้โห
ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้
แบบนี้คือแบบไหนครับ
จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เวลาติดก็ติด
เป็นกระดุมใช่ไหมครับ
นี่นะคะ เป็นกระดุมแบบอัตโนมัติ กระดุมแบบติดยากที่สุดค่ะ นี่นะคะ นี่ ตรงนี้จะติดไม่ค่อยสวยนะคะ อาจจะติดมั่ว <laughs> เพราะว่าเพิ่งส่งมานะคะ ใครอยากได้บ้าง เดี๋ยวส่งมาให้ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ชุดจะมีไซส์ 1 กับไซส์ 8 นะคะ แล้วก็ไซส์ 5 ไซส์ 10 นะคะ ก็จะเป็นมีไซส์ 6 มีไซส์ 6 ไซส์ 7 นะคะ ไซส์ 8 ไซส์ 9 มีไซส์ 9 แล้วก็ไซส์ 5 ไซส์ 4 นะคะ ไซส์ 3 ไม่มีค่ะ มี
กี่บาทนะ
หก ไม่จำไม่ได้เลย
โอ้โห
อ่ะ เปลี่ยนราคาดิ
เอาเท่าไหร่ดี
เนี่ย ราคาเท่าไหร่ก็ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ 5 บาทหรือ 600 บาท 700 บาทเลยแก
โอเค เอาบ๊ายบายก่อนเร็ว
เนี่ย ไป ไป ไปเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอามาอีกชุดหนึ่งค่ะ เอามาอีกชุดหนึ่งนะคะ